น้ำปิง <laughs> จะออกเก่งกับน้ำปิงมารวมกัน แต่น้ำปิงอ่ะเขาแบบเขาน่ารักอ่ะแล้วเขาก็พูดเก่ง กินได้มีโอกาสฟังที่เขาเอ่อสัมภาษณ์เนาะเออที่เขาพูดถึงแบบ ตัวละคร เอ่อลำพึงแล้วก็ที่กินมาเล่นอะไรเงี้ยแบบพูดดีมากอ่ะทำไมพูดเก่งขนาดเนี้ยเป็นเด็กอนาคตไกลเลยแล้วก็ เขาจะมีมีมอะไรของเขาแบบตลอดอะคิดว่าเขาขายตรงนี้ได้แบบดีมากเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสี่คนด้วยนะคะแต่กินเชื่อว่าน้องสี่คนนี้ดังแน่นอนเพราะว่าซีรีส์มันดังมากแล้วมันก็ดีมาก คิดว่ายังไงก็แบบ โหแบบ เลิศอะพูดเลยว่าเลิศแน่ๆกินอะคือเป็นคนที่โชคดีที่ได้มีโอกาสมาอยู่ในโปรเจกต์นี้แล้วทำให้เราอะคนรู้จักเราเพราะโปรเจกต์นี้คือยังไงน้องๆคนคนอยากรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราอะคือเป็นผลพลอยได้เป็นผลพวงที่มีโอกาสได้มาแบบ เล่นเรื่องนี้แล้วก็คนรู้จักเรามากขึ้นเพราะกินอะเข้าไปดูใน X ใช่ไหมคะ ก็มีหลายๆคนที่ไม่รู้จักกินเลยแต่กินไม่ได้น้อยใจนะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมากเออเพราะว่าคนเขาแบบ อาจจะไม่ได้ดูละครอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังไม่ได้ดูละครเพราะคนส่วนใหญ่ช่วงหลังอะเขาก็จะมาดูแบบพวก แพลตฟอร์มอื่นๆต่างๆดูเกาหลีดูซีรีส์วายอะไรเงี้ยพอกินได้กระโดดมาอยู่ในโลกของซีรีส์วายกินรู้สึกว่า แต่ต้องเป็นของค่ายดูมันดีนะ <laughs> แอบวงเล็บไม่รู้เขากินไม่เคยเล่นกับค่ายอื่นนี่คือค่ายแรกอะกินก็เลยรู้สึกว่าหูแบบ คือมันต้องขอบคุณพี่ออฟจริงๆอะ กินพี่ขอโทษทำไมอะพี่พลอย แต่พี่ออกมาสะกดทุกคนเลย พี่กินออกปุ๊บคือขนลุกมากคือจริงๆจะบอกว่า ถ้าทุกคนลองคิดดูนะต่อให้กินแบบ กินเล่นแบบนั้นอะแต่ถ้าแบบสกอร์หรือว่าเขาเรียกว่าเพลงอะค่ะหรือว่าพวก sound ที่ประกอบอะมันทำออกมาไม่ดีมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยแต่ด้วยความที่พี่ออฟอะแล้วก็ทีมเขาอะคือทำออกมาดีมากแล้วสิ่งที่เขามองถ้าเกิดใครได้สัมภาษณ์เห็นสัมภาษณ์ที่พี่ออฟสัมภาษณ์อะค่ะคือเขาเล่นใหญ่เขาพูดเลยว่าเขาเล่นใหญ่จริงๆเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นค่ายเล็กๆที่คนอะอาจจะไม่รู้จักสิ่งที่ทำให้คนรู้จักได้คือการที่เขาจะต้อง เปิดอย่างยิ่งใหญ่ให้คนรู้ว่า ว่านี่คือดูมันดินะว่าเนี่ยเรากำลังทำซีรีส์เรื่องนี้ให้คนเห็นให้คนรู้จักเขาเขาต้องการผลักดันให้น้องๆเห็นให้ทุกคนเห็นว่าน้องๆมีความสามารถแล้วน้องๆก็แบบ ทุ่มสุดตัวจริงๆแล้วมันก็จริงทุกคนแล้วมันก็จริงจริงๆเอาแค่วันพรีเมียร์ที่เปิด อี พี หนึ่งก็คือแบบ เอ่ย สุดๆแบบกินตกใจมากคนเยอะมากอะ เออวันนั้นเนี่ยกินเห็นเลยว่ากินก็บอกน้องๆทุกคนเลยว่าเตรียมพร้อมรับมือเลยนะเราจะดังมากๆนะอะไรเงี้ยเราแบบเตรียมตัวเลยงานจะเยอะมากๆพี่ดีใจด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็แอบแบ่งส่วนเสี้ยวของหัวใจมาให้กำลังใจกินด้วยก็ได้นะคะ เอาแค่เสี้ยวเดียวก็ได้ค่ะไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้ขอสักนิดนึงอ่ะแบ่งมาแบบให้กำลังใจลำพึงให้กำลังใจกินคนนี้ด้วยนะคะ ทายาทไหนเลขหนึ่งไม่ใช่ซีรีส์วายนะคะ อ๋อไม่เป็นไรพี่พลอยก็หนูก็ว่าพี่พลอยจะมาเลยเหรอเชียงใหม่เลยนะจากเชียงใหม่เลยนะ ให้ทั้งใจเลยขอบคุณค่ะ งั้นก็ฝากทุกคนน่ะ ในห้องนี้ สองพันสองร้อย คนฝากไปติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของกรีนต่างๆด้วยได้ไหมคะ ทั้ง X ทั้งอจทั้งเฟซ ทั้ง อะไรอ่ะ ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ บ้านน้ำเงินเหรอ บ้านน้ำเงินทั้งเอ่อบ้านแดงนะคะ แล้วก็ทั้งใน TikTok ด้วยนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามให้หน่อยนะคะ บ้านฟ้า <laughs> บ้านฟ้าแอปดำโอเค บ้านฟ้าแอปดำมีอะไรอีกอ่ะ บ้านฟ้าก็จะเป็นชื่อเกียรติสภรแฟนคลับนะคะ ส่วนแอปดำ X เนาะก็จะเป็นชื่อ Green เอ เอฟ ห้า นะคะ เอ่อบ้านแดงก็จะเป็นชื่อ On Green Official นะคะ แล้วก็แอปรุ้งก็คืออ่าแอปรุ้งอจก็คือจะเป็นชื่อ Green อะไรวะ Green อัษฎาพรโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ใน TikTok ก็ชื่อกรีนเหมือนกันนะคะกรีนอัษฎาพรนะ เล่นบทหากูอยู่หรือ ได้ หากูอยู่หรือ <laughs> นี่เล่นมาหลายรอบแล้วเนี่ย ฝากติดตามทุกช่องทางฝากไปกดไลค์กดแชร์ ฝากไปแบบ subscribe ให้ด้วยนะคะ หืมขนเต็มเลยอะ ฝากทุกคนด้วยนะ ทั้ง สองพันสองร้อย คน แล้วก็ทุกคนฝากตอนนี้ สองพันสองร้อย คนขอแบบใจส้มคนละหนึ่งดวงได้ไหมคะ นี่ใจส้มกดตรงนี้เลย แก้วจะปิดแล้วหรอ อุ้ยกดผิด โอ้แก้วเหลืออีกสี่ เหลือหัวใจ เหลือคอกี้ เหลือปืนพ่นเงินแว่นตาดีเจดำน้ำดูปลาวาฬ โอ้ยหนูแบบหลีกต่ำๆเนี่ย แก้วมันปิดง่ายมาก อยากให้พี่เล่าเกี่ยวกับการเข้าวงการ อ่านนิยายแล้ว เข้าวงอ่านนิยายแล้วสงสารลำพึงมาก เกี่ยวกับการเข้าวงการเหรอคะ ก็จากการประกวด เอ เอฟ ค่ะ เป็นใบเบิกทางเลยทำให้กินได้เล่นละครอะไรเงี้ย จนมาถึงปัจจุบัน พี่กินพี่หญิงไปไหน ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พี่ไม่ได้ เอ๊ะพี่ไม่ได้ตัวติดกับหญิงนะ พี่กินได้เจอน้อง น้องปังบ้างไหม เจอค่ะ แต่ได้เข้าด้วยกันแค่ซีนเดียวเอง เอาจริงกินเจอทุกคนแบบอย่างละซีนสองซีนหนึ่งอะเจอเจอเจนนิสก็ซีนเดียวเหมือนกัน หายามาทาไหมครับ ทำไมอะน้องแตมพี่เป็นไรหรอ พี่ไม่เจอกุ๊กกูครับแต่ว่าคนในกองเจอครับ เสาร์นี้มีค่ะแต่กินก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เจนนี่น่ารักมากเจนนี่คือไลฟ์ตลอดเจนนี่ไม่ใช่ไลฟ์เจนนี่ก็คือ ถ่ายคลิปตลอดเจนนี่แบบว่ามีทีมแบบถ่ายคลิปแบบเลิศมากทำคอนเทนต์เลิศมากอ่ะฉันต้องเอาอย่างเขาเขาเลิศจริงๆสายคอนเทนต์นี่ต้องแบบเจนนิสเลยจริงๆอ่ะแล้วนางแบบว่ามี product ของนางด้วยไงนางก็แบบว่าขายของไปด้วยก็คือเลิศอ่ะ เก่งอ่ะเก่งมาก น้องหมาน่ารักใช่ไหมคะนางง่วงกันหมดแล้วเนี่ย แต่ขนร่วงเต็มเลย พี่ดูปวดขา นั่นน่ะสิพี่ฝ้ายแต่ว่าพี่ฝ้ายรู้ไหมว่าเจนิสมากองเขามีกี่คนหนึ่ง หนึ่งสองสาม สามสี่ ประมาณห้าคนน่ะไม่รวมตัวเขานะถ้ารวมตัวเขาก็ประมาณ หก เขาบอกว่าเขานั่งรถตู้มาทั้งหมดเจ็ดคนน่ะวันนั้นนะที่กินเจออะแต่นางคือเลิศมากอะมีคนถ่ายคลิปนางประมาณสองคนมีคนแต่งตัวให้นางอีกหนึ่งคนแล้วก็นางมีช่างแต่งหน้ามาด้วยอีกหนึ่งคน รับสมัครคนถ่ายให้นั่นนะสิพี่ฝ้ายเดี๋ยวรอรวยกว่านี้ก่อนเนาะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ ตอนนี้หนี้เยอะนิดนึง อาจจะต้องแบบทำเองไปก่อนตามมีตามเกิด คือแต่เจนิสเลิศจริงแบบนั้นอะมันถูกต้องนะพี่พี่พลอยแบบว่าคนที่ขายของอะมันต้องแบบว่ามาแข่งกันที่คอนเทนต์เลยเราต้องพี่เก่ง พี่เก่งคิดถึงอะไม่ได้เจอเลยอะพี่เก่ง พี่เก่งปิดแก้วให้หนูหน่อยจีหนูเหลืออีกนิดเดียวเองอะอันนี้เบาๆพี่เก่งปิดได้ พี่เก่งมีหัวใจมีคอกี้ดำน้ำรูปปลาวาฬแล้วก็มีปืนพ่นเงินแล้วก็ แว่นตาดีเจหนูจะปล้นพี่เก่งเพราะหนูไม่ได้เจอพี่เก่งนานแล้ว ชื่นชมกินแต่โรงอาหารพระจอมเกล้าเลยเหรอคะ <laughs> พี่เก่งไปเลยพี่เก่งบอกว่าเข้ามาเจอกินอะไรกินมันปล้นฉันทุกทีเลย พี่เก่งไปแล้วเหรอพี่เก่งเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ อ๋อใช่น้องตาม skill การปล้นพี่ยังเหมือนเดิม แต่พี่จะไม่ปล้นทุกคนนะพี่จะปล้นเฉพาะคนที่พี่คิดว่าปล้นได้ก็คือพี่เก่ง <laughs> และพี่เก่งก็ไม่เคยให้ด้วยให้ให้แต่ว่าก็ไม่ได้ให้ตามที่เราบอก พี่กินเล่นเป็นผีกี่เรื่องแล้วคะ ชอบไหม <laughs> อุ๊คุณเอลฟ์พีชเหรอคะขอบคุณค่ะขอบคุณ Music on Stage นะคะคุณจุ๊บมั่วแม่งัว จุ๊บมั่วแม่งัวน้อย ชื่อน่ารักจังอ่ะ จุ๊บมั่วแม่งัวน้อย ให้อภัยเขม ระนองทักอยู่ระนองเหรอคะอุ้ยคุณเอลพีชขอบคุณค่ะคุณเจนเวสเวสอ่านว่าอะไรอ่ะเวสไทเวสที่อ่านว่าอะไรอะคะขอบคุณนะคะอุ้ยทำไมส่งให้หนูเยอะจังอะ อ๋อแต่มันเดี๋ยวนะอ๋อจะปิดอันนี้ให้หนูเหรอเป้าเหรอ เล่นหากูอยู่หรือได้ไหมคะเล่นหลายรอบแล้วนะหากูอยู่หรือ <laughs> พี่พลอยขอบคุณคอกี้นะคะ พี่แค่อะไรน้องเข็มคะพูดไม่ได้ spoil ไม่ได้เลย เดี๋ยวมันจะไม่สนุก โอ้คุณจ๋าเหรอหรือคุณจ๋าขอบคุณนะคะอุ้ยแมวน่ารักอะ <laughs> ตบหัว บทลำพึงยากไหมคะ บทลำพึงยากไหมก็ไม่ง่ายนะคะแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะโอ้อุ้ยน่ารักจังหัวใจน่ารักจัง หนูเกือบสิ้นพระชนค่ะ <laughs> น้องไก่เหรอหรือน้องอะไรน้องลูกเจี๊ยบอะ ลำพึงออนนี่ พอพี่เคยเป็นผีมาก่อนผมอันน้อยนิดดูเพราะเธอเลยแต่หลงรักพ่อครูซะแล้ว ไม่ว่ากันเข้าใจได้เขาว่าพ่อครูหล่อจริง พ่อครูหล่อเลยพ่อครูแบบ ตกใจตกใจอยู่แล้ววะ คุณอะไรเอ่ยขอบคุณหมีแพนด้านะคะอ่านไม่ทันเลยอะ ลำพึงออกทุก อี พี ค่ะมาน้อยแต่มานะอืม โอ้ยคุณจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนวดให้คุณขอบคุณมากเลยค่ะ จ้าหรือจ๋าจ้าหรือเปล่าคะ แล้วเกาหลีชอบลำพึงมากบอกว่าให้น่ากลัวน้อยๆจริงเหรอคะทุกคนเห็นคลิปที่กินแบบว่าพูดเป็นภาษาเกาหลีไหม น้ำปิง <laughs> น้ำปิงฮัลโหล ขอบคุณคุณเก้าสิบสามส่งมงกุฎขอบคุณมากนะคะ น้ำปิงพี่ขอบคุณมากนะ พี่น้องยุนนั้นมีไลฟ์สดด้วยเหรอครับ <laughs> ตอนนี้พี่มาอยู่ปัจจุบันแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นคนปัจจุบันแล้วลำพึงเกิดใหม่ เป็น เป็นลำนำไม่ใช่ น้ำปิงไม่ถ่ายหรอไม่ถ่ายซีรีส์หรอไม่ทำงานหรอได้พักหรอ ฉันหล่อเยอะจัง น้ำปิงเข้ามาทุกคนเป็นลำเพยไหมคะ สี่ร้อยปีหน้าไม่เปลี่ยนเลยใช่สตาร์ไว้ตั้งแต่ตอนที่ ตอนตายเลยค่ะตอนตุย เป็นอนัญชลี ใช่ครับไลฟ์อยู่ครับ หากูอยู่หรือ ติดอยู่ในสมองเลยใช่ไหม พี่คินอวยพรให้โนอาหายป่วยหน่อย โนอาป่วยเหรอลูก หายป่วยไวๆนะคะ อ๋อโนอาป่วยเหรอครับ เป็นหวัดเหรอครับ หายไวๆนะครับโนอา โอ้ยน่ารักจังเลยลูก หายป่วยไวๆนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแน่เลยใช่ไหม หรือว่ายังไม่ไปโรงเรียนเอ่ย พักผ่อนเยอะๆนะครับ อี พี สามเหรอคะ เอาจริงป่ะจำไม่ได้ <laughs> ต้องกลับไปดูบทอีกรอบนึง เธอมันถ่ายนานมากแล้วว่ะ ฉันจำไม่ได้อ่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ พี่นิกกี้ number one เหรอ เอ๊ะ อ่านไม่ทันเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย พี่จ้าขอบคุณนะคะจ้าส่งให้เยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ส่งอีกก็ได้นะคะ ยินดีค่ะ ยังไม่ปิดกล้องเลยค่ะ ยังถ่ายอยู่เลย ของกินอ่ะน่าจะเหลือประมาณ สามสี่ คิว แต่ว่าถ่ายทีปลายเดือนกันยาเลย ช่วงกันยา พักขพงศ์จะมาตอนไหนคะ อี พี สามหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่อยาก spoil ไม่ใช่ไม่อยากจำไม่ได้ <laughs> ไปดูเองทุกคน จริงๆ อดใจรอนิดนึง อีกไม่กี่วัน ถ้าเกิดใครคิดถึง ลำพึง พรุ่งนี้ทายาทหมายเลขหนึ่งค่ะ ทางช่องวัน สองทุ่มครึ่งดูได้ ก็เป็นอีกหนึ่ง character อีกหนึ่งสไตล์ เป็น เป็นละครในเมืองนะ feel แบบว่าทายาทกับทายาท ศึกชิงทายาทกัน แล้วก็แข่งกันอะไรเงี้ยว่าใครจะได้ขึ้นเป็นทายาท แล้วก็ยังมีศัตรูข้างนอกที่จะแบบเข้ามาทำลาย ความเป็นครอบครัวของตระกูลนี้ด้วยอะไรเงี้ย ไปดูไปดูสนุกสนุก เป็นเรื่องภายในครอบครัว เป็นเรื่องแบบสถาบันครอบครัวทุกคน อืม โอ้ยหนาวอ่ะ เฮ้ย พูดเหมือนในซีรีส์ให้ฟังหน่อย อันไหนคะ หากูอยู่หรือ ใช่ลำพึงไลฟ์ TikTok ไปแล้วเพราะลำพึงตุยแล้วก็เกิดใหม่ วันเสาร์พรุ่งนี้เลยได้ไหม อยากให้วันเสาร์พรุ่งนี้เลยเหมือนกัน อยากให้เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้เลยเหมือนกัน พี่หาผ้าห่มมาห่มไหม มีแต่ผ้าห่มน้องหมา พอพอเหงื่อมันแห้งแล้วมันหนาว อุ๊ย เดี๋ยว ปิดอันนี้ก่อน